สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับในช่วงเวลาเช้าๆกันนะครับ วันนี้นะครับประเด็นของซานโชนะครับผมยังคงตามรายละเอียดของเจดอนซานโชให้นะครับผมเชื่อว่าแฟนแมนยูหลายๆท่านเนี่ยอยากจะปิดดีลสักดีลหนึ่งที่มันใช่อ่ะนะครับก็วันนี้นะครับเรื่องราวของซานโชเนี่ย ช็อกแฟนแมนยูแน่นอนนะครับ เข้ารายการเลยเรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United กันช่วงเช้าวันนี้กันเลยนะครับ ข่าวที่1นะครับผมเริ่มต้นด้วยประเด็นช็อกนะครับ <laughs> อย่าไปช็อกกับผมบ่อยนะ เรื่องราวของเจดอนซานโชในเช้าวันนี้นะครับในสื่อต่างประเทศนะครับหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์อังกฤษนะครับเริ่มทยอยออกมาเรื่อยๆนะลองติดตามกันไปนะครับ การเซ็นสัญญากับเจดอนซานโชของ Manchester United ในสื่อต่างประเทศคาดว่าจะเสร็จสิ้นก่อนจบยูโร 2020 ก่อนจบนะก่อนจบแต่ในวันนี้ เล่นซะแฟนบอลเนี่ย น่าโมโหเนาะ คืออย่างนี้ครับ เงินทั้งหมดอะ ที่ผมเคยนำเสนอไปอะประมาณ85ล้านปอนด์นะครับที่ตกลงกันได้นะหรือไม่เกิน90ล้านยูโร ถูกยื่นข้อเสนอไป แต่ปรากฏว่านะครับวันนี้นะครับนักข่าวผมแปะ Twitter ของนักข่าวคนนี้ไว้นะครับคือ คอนสแตนตินเอ็กเนอร์เนี่ยเขาบอกนะเขาตามข่าวซานโชอยู่อะแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากตกลงค่าตัวได้ สโมสร Manchester United ไม่มีการยื่นข้อเสนอมาครับ สโมสร Manchester United ไม่ยื่นข้อเสนอมาผมว่าแล้ว ผมว่าจริงๆ เป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะไม่รู้เป็นอะไรนะครับคือก่อนหน้านี้ผมจะบอกเลยว่าโจเอลเกรเซอร์เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับโซชาในการที่จะจ่ายเงินจำนวน85ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับโจนาธานซานโช และเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นจริงนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยพูดเรื่องราวของซานโชไปแล้วถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนะครับกลับไปดูคลิปที่เป็นหน้าปกซานโชเลยตกลงค่าตัวกันได้แล้วนะครับทีนี้มันมีประเด็นที่ผมพูดตอนท้ายไว้นะว่า คือโจเอลเกรเซอร์เนี่ยคือโซชาถึงขนาดบอกด้วยตัวเองว่านักเตะคนนี้เป็นนักเตะคนสำคัญที่จะเปลี่ยน Manchester United ได้นะครับแต่ปรากฏว่าในตอนนี้ เกรลเซอร์ไม่ยื่นครับ ตระกูลเกรลเซอร์ไม่ยื่นข้อเสนอเจดอนซานโชตามที่ตกลงกับดอร์ทมุนด์ไว้นะครับสปอร์ตวันรายงานว่า90ล้านยูโรเนี่ยคิดเป็นเงินปอนด์เนี่ยก็อยู่ในช่วงใกล้80ล้านปอนด์อะ rate เนี้ย90ล้านยูโรเนี่ยดิวซานโชจบได้แล้วนะครับเพราะว่าดอร์ทมุนด์เขาก็อยากขายซานโชแต่มันเป็นธุรกิจไงคือต้องได้ค่าตัวสูงสุดก็คือ85ล้านปอนด์หรือประมาณ90ล้านยูโรประมาณ rate เนี้ย ก็ตกลงกันไปแล้วนะครับแต่ที่จะบอกคือตระกูลเกรลเซอร์โจเอลเกรเซอร์ไม่ยื่นข้อเสนอครับ มันจะเป็นยังไงต่อเนี้ย ผมจะตามให้ทุกวันละกันนะครับเช้าวันนี้อัปเดตข่าวใหญ่ให้ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ ทีมชาติอังกฤษกันนะครับก็หลังจากในตอนนี้เองเนี่ย ในบอลยูโร 2020 เนี่ยหลายๆทีมหลายๆประเทศในตอนนี้เขาจะมีบอลอุ่นเครื่องเป็นโปรแกรมการแข่งขันอุ่นเครื่องเพราะว่ามันมีการประกาศรายชื่อนักเตะที่จะไปเล่นนะครับ26 คนยูโร 2020 ไปแล้วนะครับก็ในวันนี้เนี่ยเมื่อคืนนี้นะครับทีมชาติอังกฤษก็อุ่นเครื่องกับออสเตรียนะครับก็ปรากฏว่ามีการประสานงานเนี่ยลองดูนะ ว่าทำไม MANCHESTER United เนี่ยทำไมถึงต้องเซ็นสัญญากับจูด เบลลิงแฮม และทำไมต้องเซ็นสัญญากับเคน เพราะว่าเคนในตอนนี้เนี่ยนอกจาก เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกนอกจากยิงประตูเฉียบคมแล้วเนี่ยเขาสร้างสรรค์เกมนะเป็น playmaker สร้างสรรค์เกมให้กับผู้เล่นได้เลยนะครับและทำไมต้องตามดิวแจ็คกิลิส เพราะในตอนนี้เองเนี่ยแจ็คกิลิสเนี่ยถูกวางระบบมาเป็นเหมือนกับหน้าต่ำ หน้าต่ำและเป็นคนที่เขาเรียกว่าบทบาทจอมทัพอะนะครับค่อนข้างโดดเด่นนะแจ็คกิลิสเนี่ยลองกลับไปดูในคลิป YouTube นะผมดูในช็อตที่ยิงประตูอย่างเดียว คือจะเห็นได้ว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยทำไมถึงต้องเอามาเล่นแดนกลางนะครับเขาตัดบอลดีไง แล้วก็การประสานงานกับเคนการประสานงานกับแจ็คกิลิสและจบที่ บูคาโยซาก้า เด็กคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับเด็กคนนี้ของอาร์เซนอลเนี่ยสุดยอดนะ ทีนี้ MANCHESTER United เกี่ยวอะไร เป็นดีลที่แมนยูสนใจทั้งนั้นเลยผมจะพูดว่าจูดเบลลิงแฮมกับดอร์ทมุนด์ ยังไงดอร์ทมุนด์ก็ไม่ขายแมนยูซื้อไม่ได้แต่แมนยูซื้อซานโชได้ เป็นการทดลองระบบของแกเรธ เซาเกตในตอนนี้นะครับฉะนั้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับ MANCHESTER United ถ้ายังคง อย่างเงี้ยเป็นเหมือนเดิมเลยอะ มันจะลำบากและจะมีคู่แข่งประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพในแดนหลังนะครับวันนี้เรื่องราวของการเสริมทัพในแดนหลังของ Manchester United เป็นข่าวกับใครวันนี้เป็นข่าวกับ เซกี้เซริก เซกี้เซริกนะครับเป็นนักฟุตบอลชาวตุรกีนะครับเล่นตำแหน่งแบ็คขวาให้กับสโมสรลิวส์นะครับแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศส แบ็คขวาชาวตุรกีคนนี้นะครับติดทีมชาติตุรกีนะครับเล่นตำแหน่งกองหลังสวมเสื้อหมายเลข2นะครับก็สูง180เซนติเมตรหนัก78กิโลกรัมนะครับก็วันนี้เองเนี่ยถ้า Manchester United และอาร์เซนอล2ทีมนี้นะครับถ้าจะยื่นข้อเสนอไม่แพงเลย13ล้านปอนด์13ล้านปอนด์เนี่ยปิดดีลของ เซกิเซริกได้เลยนะครับก็ ในตอนนี้นะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่ารายละเอียดทุกอย่างไม่เกิน15ล้านยูโรหรือประมาณ13ล้านปอนด์แล้วก็ตามรายงานจาก Standard นะครับรายงานว่าเซอร์กิตเองเนี่ยร่วมทัพสโมสรลิวในปี 2018 นะครับย้ายมาจากอิสตันบูลบาซาซาฮีนะครับแล้วก็ เคยเล่นกับอาคาฮาคิมี่ด้วยนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยพอตำแหน่งมันทับกันที่ ตอนเล่นน่ะ ตำแหน่งมันทับกันเขาก็เลยมาอยู่กับทีมเนี่ยสโมสรลิวส์เนี่ยนะครับแล้วก็โดดเด่นขึ้นมาทันทีวันนี้อาร์เซนอลกับ Manchester United สนใจนักเตะคนนี้นะครับแต่ว่าในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ย ก็จะดึงดาโลกลับมาแล้วจะไปสนเซริกทำไมผมยังนึกอยู่นะแต่ว่าค่าตัวในการเสริมทัพไม่แพงนะครับ13ล้านปอนด์เซริกยิงไปแล้วทั้งหมด3ประตูกับอีก3แอสซิสต์จากการลงสนาม29นัดในฤดูกาลนี้ให้กับสโมสรลิวส์ครับแล้วก็คว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสแบบประวัติศาสตร์เลยนะครับก็จำไปจนตายละเอาง่ายๆนะเซริกก็ภูมิใจประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคีแรนทีเปียกันนะครับแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษนะครับก็จริงๆอ่ะทีเปียเนี่ยยังไม่ตัดสินใจทีเปียกับ Manchester United นะครับก็เป็นข่าวกันมานานมาก คือปัญหาคือทีเปียจะกลับอังกฤษ และจะกลับมาอยู่กับ Manchester United นะครับจะไม่กลับไปอยู่กับสโมสรสเปอร์ต้นสังกัดอดีตต้นสังกัดของเขาอะนะครับในส่วนของบิซาก้าเนี่ยก็ไม่ติดทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็ในตอนนี้ทีเปียอีกหนึ่งคนเนี่ยผมเชื่อว่านะน่าจะ2คนนี้น่าจะลงตัวส่วนดาโลเนี่ยควรขายเพราะว่าคนมาขอซื้อถึงหน้าบ้านนะครับแต่โซชาก็อย่างที่ผมบอกไปแหละว่า บางอย่างอ่ะถ้ามันไม่ดีกว่าเดิมอ่ะมันก็ต้องเปลี่ยนแล้วครับ Manchester United จะต้องตัดสินใจในดีลของคีแรนทีเปียใหม่นะครับเพราะว่าทีเปียเองยังมองอยู่เลยว่าเมื่อมีดันโลเมื่อมีบิซาก้าแล้วจะซื้อเขาไปทำไมประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของเปาโตเรสกันนะครับเปาโตเรสเนี่ย ผมพูดเมื่อสัก 3-4 วันที่แล้วนะว่าประธานสโมสรเบียริวเนี่ย เขาขายเปาโตเรสแล้ว ด้วยค่าฉีกสัญญาประมาณ 45 ล้านปอนด์ เหมือนเดิมเลยนะครับสโมสร Manchester United นะครับไม่ได้ยื่นข้อเสนอเปาโตเรสครับ ผมย้ำอีกครั้งนะ จนถึงเวลานี้เนี่ยเปาโตเรส Manchester United ก็ยังไม่ยื่นนะครับ วันนี้นะครับกลายเป็นสโมสรลาซิโอนะครับได้ยื่นข้อเสนอนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณ 45 ล้านปอนด์ตามที่บีริวต้องการในการเซ็นสัญญากับเปาโตเรสครับในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับคือในตอนนี้เองเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าการที่ลาซิโอนะครับทีมดังของอิตาลีเนี่ยยื่นข้อเสนอให้เปาโตเรสเนี่ย มันมีผลกระทบต่อ Manchester United โดยตรงจริงๆแล้วเปาโตเรสตอบโจทย์ได้ไหมยังมีวารานอีกไงแต่แนวโน้มวารานเนี่ยจะประกาศหลังยูโร 2020 เล่นเพื่อเรียกค่าตัวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับสถานการณ์ของลาซิโอที่เข้ามาขอเซ็นสัญญากับเปาโตเรสแทนเนี่ย Manchester United ที่เคยเป็นเต็งหนึ่งนะครับอาจจะพลาดดีลนี้ก็ได้นะครับแหล่งข่าวมาจาก อะไรเนี่ยคริสตาซัคเคิลเรสนะครับก็แจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดกันนะครับผมก็ตามอัปเดตให้กับแฟน YouTube แล้วนะครับเพราะว่าตอนพิมพ์ในแชทตอนที่เข้ารายการนะก็มีคนถามนะครับล่าสุดนะครับเรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดนะครับผมแจ้งข่าวดีนะว่า ถ้าจะให้แบบชัดสุดคือสโมสรยูเวนตุสต้องขายขึ้นบัญชีขายแต่ปรากฏว่าจนถึงวันนี้นะครับเรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดเนี่ยตามรายงานจาก The Atlantic นะครับรายงานว่าสโมสร Manchester United นะครับยังคงจับตาดูสถานการณ์ของโรนัลโดอย่างใกล้ชิดนะครับแต่ในตอนนี้โรนัลโดยังไม่ถูกตัดออกจากผู้เล่นของยูเวนตุส ในสื่อต่างประเทศเขาบอกว่าถ้าจะขายเขาขายแน่แต่ว่า ชื่อยังไม่ถูกตัดฉะนั้น Manchester United นะครับกับดีลของโรนัลโดเนี่ยรอดูสถานการณ์ไปก่อนนี่คือเรื่องที่อัปเดตนะครับก็ประมาณนี้นะเรื่องของโดเนี่ยไม่มีอะไรมากแค่ยังไม่ถูก list ขึ้นขายถ้า list ขึ้นขายเมื่อไหร่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอ็นโกโลกองเต้กับ Manchester United กันนะครับวันนี้เนี่ยคือจริงๆอ่ะกองเต้เนี่ยได้รับความชื่นชมมาตั้งแต่วันที่30วันที่เชลซีเนี่ยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้ว คือเช้าวันนี้ในสื่อต่างประเทศหน้าหนึ่งก็มีเราไปดูนะครับประเด็นของกองเต้กับแมนยูอ่ะเขาบอกไว้ว่า Manchester United จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแน่ถ้าเซ็นสัญญากับเอ็นโกโลกองเต้ คือในสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาพูดอย่างนี้นะครับคือเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยที่ดึงนักเตะมาอย่างกองเต้และก็เอ็นดีดีเนี่ยสองคนนี้นะถ้าเล่นคู่กันเนี่ยลงตัวมากนะครับแล้วทีนี้เนี่ยตอนนี้กองเต้มาอยู่กับเชลซีก็พาเชลซีคว้าแชมป์ คือในสื่อต่างประเทศบรรดากูรูก็บอกนะครับว่าถ้า Manchester United นะครับเซ็นสัญญากับเอ็นโกโลกองเต้ได้แมนยูก็คว้าแชมป์อะไรก็ได้เหมือนกัน เชลซีเขาจะขายเหรอเอาตรงๆนะเขาไม่มีทางขายเอ็นโกโลกองเต้มีแต่จะต่อสัญญาเพิ่มนะครับวันนี้คงจะไม่ต้องมาขายฝันนะครับว่าแมนยูจะไปเซ็นสัญญากับเอ็นโกโลกองเต้นะแต่ Manchester United จะต้องหานักเตะที่เก่งกว่าเอ็นโกโลกองเต้มาเสริมทัพให้ได้ นี่คือความหมายที่ในสื่อต่างประเทศเนี่ยเขียนไว้หน้าหนึ่งในอังกฤษนะครับคือคุณไม่สามารถที่จะไปเซ็นสัญญากับสิ่งที่เราต้องการได้ก็ต้องหาสิ่งที่มันดีกว่าเซ็นให้ได้ประมาณนี้นะครับในส่วนของ ยังไงอีกเนี่ยเอ็นโกโลกองเต้อ๋อมีการพูดถึง NDD แต่ผมจะไม่พูดละว่า สรุปนะครับถ้า Manchester United เองเนี่ยอยากจะได้นักเตะที่น่าจะเก่งๆพอกับ ตัวของเอ็นโกโลกองเต้เนี่ยน่าจะมองไปที่ NDD ดีกว่านะครับ NDD ของ Leicester City เนี่ยมีค่าตัวอยู่ที่45ล้านปอนด์ Manchester United เนี่ยสามารถเซ็นสัญญากับ NDD มาได้เลยเล่นเหมือนกองเต้นั่นแหละประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพของ Manchester United กันนะครับเป็นนักเตะที่เล่นอยู่ในบุนเดสลีกานะเซนเตอร์แบ็กของสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและทีมชาติบูกินาฟาโซที่ชื่อว่าเฟซา ดาซอบา ผมจะรู้จักไหมเนี่ย เฟซาดาซาบานะครับคือใครดาซอบาเนี่ย เป็นนักฟุตบอลนะครับชาวบูกินา เบ ที่เล่นเซนเตอร์แบ็กของสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น เด็กคนนี้อายุ 22 ปี สูง 194 เซนติเมตรนะครับเล่นกองหลังสวมเสื้อหมายเลข 12 แล้วก็ทีมชาติบูกินา ฟาโซด้วย เอาละทีนี้เป็นข่าวกับ Manchester United และอาร์เซนอลอีกแล้ว 2 ทีมคือเป็นดาวรุ่งที่ค่อนข้างที่จะตัวสูงและแข็งแกร่งนะครับ ทีนี้ ในบุนเดสลีกาเนี่ยไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยก็เคยเล่นกับไคฮาเวิร์สมาก่อนนะถ้า Manchester United ต้องการเซ็นสัญญากับกองหลังคนนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำได้นะครับทีนี้ค่าตัวในการย้ายทีม ในสปอร์ตวินเทจรายงานว่า แค่แมนยูสนใจกับอาร์เซนอลยังไม่มีการกำหนดค่าตัวและยื่นข้อเสนออัปเดตประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอันนี้เรื่องของใครเนี่ยวารานอ๋อมา เรื่องราวของราฟาเอลวารานนะครับวันนี้อัปเดตนะครับคือในสื่อต่างประเทศหน้าหนึ่งในอังกฤษในเช้าวันนี้คือเขาไปสำรวจค่าตัวของวาราน คือสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยตั้งค่าตัววารานไว้ที่60ล้านปอนด์ ในสื่อต่างประเทศเขาเลยเช็คราคา กับสัญญานักเตะอย่างวารานว่าตอนนี้แท้จริงแล้วค่าตัวของวารานเท่าไหร่ คำตอบคือค่าตัวของวารานในสถานการณ์ในตอนนี้คือ35ล้านยูโรแค่นั้นเองนะครับ ค่าตัวของวาราน35ล้านยูโรหรือประมาณแค่30ล้านปอนด์แค่นั้นเองเพราะสัญญาเหลือน้อย ทีนี้เนี่ยวารานนิ่ง นิ่งเรื่องการพูดถึงอนาคต และวารานเองเนี่ยต้องการมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการเปลี่ยนนะครับแต่เขายังอุบไตอยู่เนี่ย อุบไตเพื่ออะไร ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับข้อเสนอที่มันดึงดูดอะ ปารีสแซงต์แชร์แมงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยื่นนะครับก็ยื่นอยู่แล้ว เขาก็รู้กันเป็นในไงวารานวัย28 ปีเลือกได้ผมบอกได้เลยว่าสัญญาคนเหลือไม่ถึง1ปีอะเลือกมันได้หมดแหละก็เล่นที่เดิมไปก่อนแล้วไปฟรี ทีนี้เดอะมิเรอร์รายงานว่านะครับสมบูรณ์แบบ ถ้า Manchester United เซ็นสัญญากับวาราน สมบูรณ์แบบเลย ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เลย เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของโซชาเหรอ โอเค เรื่องราวของโซชาในเช้านี้นะครับมีการอัปเดตเขาใช้คำว่าเชิงกลยุทธ์เชิงการบริหาร กลยุทธ์เชิงบริหาร วันนี้นะครับสโมสรเชลซีนะครับได้แสดงให้เห็นแล้วนะว่ากลยุทธ์เชิงบริหารดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซีเซ็นสัญญากับนักเตะที่เข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ล้มเหลว การเซ็นสัญญากับเชลซีเนี่ยอย่างการเซ็นสัญญากับทูเคิล ไคฮาเวิร์สนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ย ทำให้ทีมเนี่ยแตกต่างไปกันไปเลยแล้วก็คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ แต่ Manchester United เนี่ยผมบอกได้เลยนะว่ากลไกเชิงบริหารนี่อ่อนมาก ผมใช้คำนี้ผมไม่ได้ว่านะแต่ผมพูดตรงๆเพราะอะไรล่ะ คือจริงๆดีลของซานโชเนี่ยผมบอกตรงเลยนะเมื่อตกลงส่วนละเอียดส่วนตัวกับค่าตัวแล้วอะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันไม่มีทางพลาด มันไม่มีทางพลาดแม้กระทั่งผมเช็คข่าวตอนเช้าว่ายังไม่ได้ยื่นเนี่ยมันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วนะครับก็ผมเชื่อว่านะในอนาคตมันเขาอาจจะยื่นจริงก็ได้แต่ว่าวันนี้อาจจะยังไม่พร้อมอันนี้ผมแก้ตัวให้ไปก่อนนะ แต่ในทางเชลซี ปิดดีลคือปิดดีล ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนักเตะของบาร์เซโลนาอ๋อเดี๋ยวนะอ๋อ เรื่องราวของโมเรโน่แน่เลยนั่นไงว่าแล้วจริงๆด้วยคือวันนี้นะครับเรื่องราวของโมเรโน่เนี่ยเขายิงไป30ประตูจากการลงสนาม46นัดให้กับเบียริวเป็นกองหน้าที่เก่ง เป็นกองหน้าคนหนึ่งที่เก่งที่สุดในยุโรปในเวลานี้นะครับสำหรับโมเรโน่กองหน้าของเบียริวเนี่ย สโมสรที่สนใจในสื่อต่างประเทศรายงานว่าแอตเลติโกมาดริด สนใจโมเรโน บาร์เซโลนาสนใจโมเรโนและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โมเรโนวัย 29 ปีตอนนี้กลายเป็นนักเตะที่หนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในยุโรปกองหน้าเนี่ยในเวลานี้นะครับก็ถ้าจะเซ็นสัญญากับโมเรโน่เหรอเดี๋ยวผมขอเช็คราคาดิ ไม่มีอ่ะไม่มีบอกอ่ะก็ประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นแค่การสนใจแล้วกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้แหล่งข่าวมาจากตอโดฟุสเจสครับตอโดฟุสเจสรายงานว่า ซาอูนิเกสอาจจะแยกทางกับดิเอโก้ซิเมโอเน่แล้ว อีกครั้งนะครับ ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับตอโดฟุเจสรายงานว่าซาอูนิเกสครับกองกลางของแอตเลติโกมาดริดนะครับ อาจจะแยกทางกับ ดิเอโก้ซิเมโอเน่ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะครับคืออย่างนี้ครับในเรื่องราวของสโมสรปัญหาของแอตเลติโกมาดริดก็มี ตอโดฟุเจสรายงานว่าซาอูนิเกสเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าถึงทางตันละกับแอตเลติโกมาดริดเขาต้องการย้ายทีมในช่วงของซัมเมอร์นี้อย่างเดียวเลย เนี่ยครับ เอ็กซ์เพรสไปเจาะว่ามีปัญหากับ ดิเอโก้ซิเมโอเน่จริง เนี่ยครับซาอูนิเกสเนี่ยนะมีปัญหากับดิเอโก้ซิเมโอเน่ แล้วเอ็กซ์เพรสก็ไปเจาะด้วยนะเดี๋ยวเอ็กซ์เพรสเนี่ยไปเจาะค่าตัวของซาอูมีค่าเท่าไหร่ในตอนนี้คำตอบคือ60ล้านปอนด์ในการฉีกสัญญานี่คือค่าฉีกสัญญาของซาอูนิเกสครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลคือ2ทีมที่สนใจซาอูนิเกส ใครจะได้เซ็นก่อน ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อที่เรื่องราวของออสมันเดเมเล่กันนะครับเรื่องราวของสัญญาฉบับใหม่คือออสมันเดเมเล่เนี่ยเป็นดีลที่ Manchester United สนใจอยู่นะ คือตามรายงานจากเลกิปสปอร์ตนะครับว่าเดเมเล่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าเขายังไม่รู้เลยว่าบาร์เซโลนาจะยื่นข้อเสนอให้กับเขาอะ แต่ผมไม่ได้รีบนะผมไม่ได้รีบผมยังมีสัญญาอยู่กับ ตัวของบาร์เซโลนาอยู่และตัวของเดเมเล่ก็กล่าวว่า ผมกำลังโฟกัสแค่ยูโร 2020 อย่างเต็มที่ คือกำลังพร้อมที่จะเล่นฟุตบอลยูโรมากกว่านะครับในตอนนี้เองเนี่ย สัญญาเนี่ยไม่มีจากบาร์เซโลนา MANCHESTER United ยังพอมีลุ้นได้สำหรับดีลของออสมันเดเมเล่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของหน้าหนึ่งยังเหลืออะไรบ้างเนี่ยซาอูนิเกส อะไรนี่ผมพูดไปหมดแล้วเนาะ อ้าวอัปเดตอาการบาดเจ็บของแฮร์รี่แม็กไกวร์กันนะครับเมื่อ10ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ในสื่อต่างประเทศรายงานว่าแคมป์ทีมชาติอังกฤษไงเราจะเห็นภาพของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยอยู่กับเพื่อนๆของเขานะครับก็ดูเหมือนว่านะครับเซนเตอร์แบ็กวัย28 ปีนะครับ พร้อมที่จะลงสนามละในเกมยูโร 2020 นะครับแต่ในตอนนี้เองเนี่ยตัวของแม็กไกวร์เองอ่ะข้อเท้าเนี่ยดีขึ้นและดีขึ้นมากนะครับก็แน่นอนครับเขาจะต้องลงสนามในเกมยูโร 2020 แน่นอนนะครับแล้วในส่วนแม็กไกวร์เนี่ยมาดูบทสัมภาษณ์กันนะครับแม็กไกวร์ให้สัมภาษณ์ว่าความกลัวของผมคือ ความกลัวผมที่มันที่สุดเนี่ยคืออะไรรู้ไหม คือผมกลัวที่จะสูญเสียทุกอย่าง นี่คือสิ่งที่แม็กไกวร์กลัวผมก็กลัวเหมือนกันไม่ใช่แม็กไกวร์คนเดียวหรอกทุกคนก็กลัว ผมบอกกับสื่อนะ อาการบาดเจ็บของผมในตอนรอบชิงชนะเลิศค่อนข้างแย่เลยแต่ในเวลานี้นะครับมันแตกต่างออกไป มันดีขึ้นกว่าเดิมมาก ผมสามารถกระโดดได้และลงน้ำหนักที่ข้อเท้าของผมได้แล้วนะแต่ผมยังไม่ควรทำจะไปทำทำไมมันเดี๋ยวมันก็เจ็บเพิ่มหรอก การทดสอบนะครับแค่ทดสอบดูตอนเช้าว่าเจ็บหรือเปล่าเอ้ย เล่นซะผมเห็นภาพเลยเนี่ย ผมพยายามหวังว่าความเจ็บปวดมันจะหายไปในเร็ววันนี้นะแต่ผมที่จะบอกไว้ว่าความรู้สึกนะครับความรู้สึกที่ในตอนนี้ดีมากนะครับสำหรับเกมยูโรป้ารอบชิงชนะเลิศเนี่ยเป็นอะไรที่ผมผิดหวังนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับมันก็ยังคงมีโอกาสเสมอสำหรับในโอกาสหน้า โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าผมลงสนามในตอนที่ผมเจ็บเนี่ยผมจะรู้สึกทันทีว่ามันคงไม่ใช่ผลกระทบที่ผมจะต้องรับได้ต่อไปแน่คือมันจะเจ็บหนักมากกว่าเดิมความหมายของแม็กไกวร์ที่เขาบอกนะ การลงเล่นหลายๆนัด มันไม่ได้เจ็บนะ แต่มันเหมือนกับว่าผมเดานะจริงๆแล้วแม็กไกวร์เจ็บมานานแล้วล่ะแต่คุณเนี่ยพอไปเจอ เต็มๆเข้าไปอ่ะ อันนี้หนักเลยนะครับนี่แหละบางทีเนาะ มันก็ต้องดูแลตัวเองประมาณนี้สรุปนะครับบอลยูโร 2020 อาการบาดเจ็บข้อเท้าของแฮร์รี่แม็กไกวร์ดีมากขึ้นกว่าเดิมประมาณนี้นะครับ หมดหรือยังหมดหรือยังกองหลังอันนี้ไปแล้วแม็กไกวร์ไปแล้วอ๋อมีอีกดีลนึง เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคูลิบารีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับก็ตอนนี้นาโปลีเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมคนใหม่นะล่าสุดในตอนนี้นะครับสโมสรนาโปลียังคงประธานสโมสรเนี่ย ยังคงขายคูลิบารีเหมือนเดิมในราคา 45 ล้านปอนด์นะครับก็เอาอัปเดตสั้นๆประมาณนี้นะมีการอธิบายเยอะเลยแกสตาเดโลสปอร์ตรายงานว่าคูลิบารีจะอายุครบ 30 ปีในปลายเดือนนี้นะครับ 45 ล้านปอนด์กล้าเซ็นหรือเปล่าล่ะ ประมาณนี้นะครับ หมดหรือยัง เอ๊ะเดี๋ยวนะซัมเมอร์การซื้อขายนักเตะเหรออ๋อ น่าจะหมดแล้วโอเค เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าวันนี้นะครับผมจัดเต็มเปี่ยมเลยนะ คือผมจะบอกเลยนะปัญหาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คืออะไรก็ตาม ผมเชื่อว่าแฟนแมนยูรู้ ตกลงค่าตัวได้ตกลงรายละเอียดส่วนตัวจบไปแล้วไปนานละแต่ไม่ยื่นข้อเสนอวันนี้ผมแปะทวิตเตอร์ของนักข่าวให้ดูแล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ได้ยื่นดีลเจดอนซันโชเลย ตกลงรายละเอียดค่าตัวได้แล้วยังไงดอร์ทมุนด์เขาก็ยังยินดีปล่อยไง ฉะนั้น ติดตามสถานการณ์กันต่อไปนี่คือสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดในเช้าวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ